สวัสดีครับ ทีเด็ดบอลเต็ง betsand ครับ โปรแกรมฟุตบอลวันจันทร์ที่ 20 พฤศจิกายนเวลา 02:45 น.ครับ ในรายการยูโร 2024 รอบคัดเลือกเป็นการเจอกันของทีมชาติยูเครนครับ ต้องโคจรมาเจอกับทางด้านทีมอิตาลี สำหรับนักลงทุนนะครับ ต้องการความมั่นใจราคาน้ำดีๆ @betsand ครับ betsand หรือว่าเข้าเว็บได้ที่ www.betsand.com ครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมวิเคราะห์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โดยทั้งคู่เคยลงฟาดแข่งกันมาแล้วในสนามกลาง สถิติการพบเจอกัน 5 นัดหลังทั้งคู่เป็นทางด้านทีมชาติอิตาลีครับที่ทำได้ดีกว่าหลังเป็นฝ่ายเก็บชัยมาได้ 4 และเสมอไป 1 สถิติ 5 เกมหลังของทางด้านทีมชาติยูเครนฟอร์มโดยรวมถือว่าทำได้ค่อนข้างดูดีครับ หลังเก็บชัยมาได้ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 เกมนี้ด้วยการนำทัพของเซอร์เก้ เรบอบจะพาทีมชาติยูเครนมาในแผน 4-2-3-1 โดยมีอนาโตลี ทูบิน รับหน้าที่เฝ้าเสา อิลยาซาบันยี่ กับมิโคล่า มัตวิเยนโก ยืนหลังเป็นคู่เซนเตอร์ครับ โอเล็กซานเดอร์ ซินเซนโก ประสานงานตรงแดนกลางกับมิเคโรดูริตและอาเต็ม ดอบบิดเป็นตัวทีเด็ดในแดนหน้าครับ ส่วนสถิติ 5 เกมหลังของทางด้านทีมชาติอิตาลี ผลงานโดยรวมถือว่าทำได้ดีไม่แพ้กันครับ หลังเป็นฝ่ายเก็บชัยมาได้ 3 เสมอไป 1 แพ้ไป 1 เช่นเดียวกับคู่แข่ง ส่วนเกมนอกบ้านถือว่าทำได้ต่ำกว่ามาตรฐานครับ หลังเก็บชัยมาได้ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 เกมนี้ด้วยการนำทัพของรูเซโน สบันเดตติจะพาทีมชาติอิตาลีมาในแผน 4-3-3 จอห์นเดจิ ดอลลารุมารับหน้าที่เฝ้าเสา เฟเดริโก เกตติ กับฟรานเชสโก อาเชบียืนเป็นคู่เซนเตอร์ จอห์นจิโอบัญชาเกมแดนกลาง และจาโคโม รัตปาโดรีเป็นตัวทีเด็ดในแดนหน้าครับ เกมนี้เปิดเลทราคามาที่ทีมชาติอิตาลีต่อคู่แข่งอย่างทีมชาติยูเครนอยู่ที่ราคาปอๆครับ โดยเทียบจากฟอร์มการเล่นทั้งคู่ถือว่าทำได้ค่อนข้างสูสีกัน เกมนี้เป็นศึกตัดสินการเข้ารอบต่อไปของทั้งคู่ ต่างทีมต่างจัดเต็มกันอย่างแน่นอนครับ แต่ทางด้านอิตาลีค่อนข้างดูดีกว่าด้วยสถิติการพบเจอกัน หลังพวกเขาไม่เคยแพ้ให้กับทางด้านยูเครนเลยสักเกม เกมนี้ทีมชาติอิตาลีแบกรับความกดดันที่น้อยกว่า หลังพวกเขามีแต้มเท่ากับทีมชาติยูเครนแต่แต้มต่างพวกเขาดูดีกว่า นัดนี้ขอเพียงแค่ไม่แพ้พวกเขาก็ผ่านเข้ารอบต่อไปได้ ต่างจากทีมยูเครนที่ต้องเอาชนะให้ได้ เกมนี้จึงมาด้วยความกดดันที่เยอะกว่า บวกสถิติพบกัน ก็ไม่เคยชนะได้ เกมนี้จึงมองว่าทีมชาติยูเครนฝืนเค้นฟอร์มไม่ออก โดยทีมชาติอิตาลีตั้งรับรอสวนกับทีมชาติยูเครนต้องไปลุ้นกันต่อในรอบเพลย์ออฟครับ เห็นต่างอย่างไรคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าวิเคราะห์โดนใจกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ